คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นได้ออกมาประกาศนะครับว่าตั้งแต่เริ่มต้นสงครามกับรัสเซีย ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันนั้นเนี่ยยูเครนสูญเสียทหารไปแล้ว สี่หมื่นสามพัน นาย แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ สามแสนเจ็ดหมื่น นาย เซเลนสกี้บอกต่อครับว่ารัสเซียนั้นสูญเสียทหารไปแล้วเนี่ยครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน นาย แล้วก็บาดเจ็บ ห้าแสนห้าหมื่น นาย ถ้าดูจากตัวเลขที่วลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นออกมาพูดเนี่ยครับก็ต้องบอกว่ารัสเซียสูญเสียกว่าฝั่งของยูเครนหลายเท่า แต่ถ้าไปดูนะครับจากสถานการณ์ในการสู้รบต่างๆ รวมถึงการเกณฑ์ทหารเพิ่มนั้นน่าจะเป็นฝ่ายยูเครนมากกว่าที่สูญเสียทหารมากกว่าฝ่ายรัสเซียนะครับ แต่ว่าทั้งสองฝ่ายไม่ว่าฝั่งของรัสเซียเองหรือว่าฝั่งของยูเครนเองก็ไม่เคยมีการออกมาเปิดเผยตัวเลขที่แท้จริงของการสูญเสียในสมรภูมิรบนะครับ มีแต่การประเมิน ซึ่งการประเมินนั้นบางครั้งก็ดูโอเวอร์จนเกินไป โดยเฉพาะการประเมินจากอังกฤษนะครับที่